กรณีที่กลุ่มวัยรุ่นเยาวชนจำนวน 5 คนเนี่ยนะครับอายุ ตั้งแต่ 13 ขวบนะครับจนไปถึง 16 ขวบเนี่ยร่วมกันฆ่าป้าบัวผัน ซึ่งเป็นหญิงป่วยจิตเวชนะครับและนำร่างเนี่ยไปทิ้งที่สระน้ำ
ค่ะ
นะครับจนทำให้เกิดแฮชแท็กป้าบัวผันขึ้นในโลกโซเชียลในตอนนี้นะครับก็ถ้าดูจากเหตุการณ์เนี่ยนะครับในคลิปวิดีโอที่เราได้มานะครับก็คือป้าบัวผันเนี่ยแกก็เดินอยู่บนถนนธรรมดานะครับแล้วก็มีกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยนะครับขี่มอเตอร์ไซค์เหมือนไปแกล้งเขานะครับไปเฉี่ยวไปผลัก
ค่ะ เนี่ย
ไปเตะเสยหน้าเลยนะเตะปลาย
อ่า
สุดท้าย
คางเลยอ่ะ
นี่นะฮะที่คุณพจน์บอกนะครับ
อืม แล้วก็อุ้มเอาแกขึ้นรถไป
แล้วป้าแกก็ตกมาจากรถนั่นน่ะ
สองสามรอบนะครับเพราะว่าการที่คนเราไม่ยอมที่จะขึ้นมอเตอร์ไซค์นะครับแล้วจะบังคับให้ขึ้นเนี่ยมันค่อนข้างยาก
อืม ค่ะ
นะครับสุดท้ายเนี่ย เหมือนจะถอดใจแล้วคือป้าบัวผันเนี่ยนอนเอิ่งเทิงอยู่ที่พื้นถนนแล้วสองมอเตอร์ไซค์สองคันนี้หายไปแล้ว
อืม
แต่อีกสักพักเหมือนเรียกพวกแล้วกลับมาจนเอาตัวป้าเขาหายไปจากจอกล้องวงจรปิด
โอ้โห
ก็อยากจะรู้ว่าป้าเขาไปทำอะไรให้พ่อแม่มันนะ
ครับ
ถึงมาทำกับเขาอย่างนี้
ใจร้ายจังเลยอ่ะ
หรือมันเป็นความคึกคะนองหรือมันเป็นอะไร
หดหู่ บ้าละห่ำไง
ใจร้าย
นะครับความคืบหน้าเนี่ยนะครับตอนนี้กลุ่มเยาวชนเนี่ยถูกจับกุมนะครับแล้วพนักงานสอบสวนนะครับสถานีตำรวจภูธรอรัญญประเทศเนี่ยนะครับก็ร่วมกับอัยการจังหวัดสระแก้วนะครับทีมสหวิชาชีพเนี่ยนำเยาวชนทั้ง5คนเนี่ยนะครับมาสอบปากคำซึ่งในระหว่างที่นำตัวออกจากรถเนี่ยทั้ง5คนก็มีท่าทีที่นิ่งเงียบนะครับสีหน้าแบบเรียบเฉยนะครับแล้วก็ส่งทั้ง5คนนะครับเข้าไปดูแลในสถานพินิจแล้วก็คุ้มครองเด็กจังหวัดสระแก้ว
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง